วันนี้มาส่งลูกชายกันนะคะ สุดหล่อของเรานะคะ สาธิตนะคะ ก็
train train เด็กเรียนอยู่นะ ลูกชายต้องฮิ้วด้วยครับ ให้เฮลด้วย
ป๊าป๊าของน้องพีนะคะ
เราให้ลูกให้เฮลด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ทันโลกทันสมัยนะครับ
คนนี้คือพ่อของน้องพีนะคะ หรือป๊าป๊านะคะ ผู้ที่ทำให้น้องพีเกิดมานะคะ
เอา
อะไรเอาอะไร เอาอีกเหรอ
เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่เงี้ย
<laughs> ถ้าไม่มีแบบป๊าเนี่ย ไม่ได้เลยนะคนเนี้ย เด็กคนสร้างเลยเนี่ย ใช่ไหมคะ
เด็กสร้างจากน้องพีเนี่ย
ป๊าป๊าตั้งใจสร้างไหมคะ
ตั้งใจครับ พ่อไงลูกก็งั้นแหละจำคำไว้
พ่อน่ารักนิสัยดีนะคะ
ความแสบต้องได้พ่ออยู่แล้วครับ เราบอกไว้ก่อนเลย ลูกชายต้องมีเชื้อพ่อ
ป๊าป๊ากลัวที่สุดคือการมีลูกสาวนะคะ
<laughs>
อันนี้แบบเขาพูดเลยว่าเขากลัวมากถ้าเขาได้ลูกสาวอะสงสัยเมื่อก่อนจะเยอะอยู่
เรื่องนี้เขาไม่พูดกัน
โอเค บ๊ายบายนะบ๊ายบาย